โอ้ว้าว พวกเธอ สกิตเทิลห่อใหญ่มากเลยมาจากไหนกันเนี่ย มันทั้งใหญ่และสวยงามมากๆเลย รีบมาลองกันเถอะ อ๋อ สีฟ้าของโปรดของฉันเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงใส่เสื้อยืดสีดำกันเนี่ย ส่วนฉันใส่สีชมพู แต่แนนซี่ใส่สีฟ้าหมายความว่าถึงเวลา challenge ที่ PaRaRa ไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เธออยู่ใน challenge กินอาหารสีเดียวกันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า และเราเริ่มกันที่มาร์ติน โอ้โห นี่มันใหญ่มากเลยสนิเกอร์อันนี้ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปเลยสิกัดตรงไหนเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เรามาวัดขนาดกันก่อนดีกว่า อืม ใช่แล้วมันใหญ่มาก ปากของฉันไม่พอดีเลย ต้องทำอะไรสักอย่าง รู้แล้ว ใช้วิธีของซามูไร มีแค่วิธีนี้เท่านั้นฉันจะฟันสนิเกอร์สและฟันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะกินง่ายมากขึ้น เยี่ยมเลย นี่มันเจ๋งมาก เอาล่ะ ตอนนี้กลับเป็นตัวเองก่อน ค่อยยังชั่ว อืม ใช่ อร่อยจังเลย แล้วก็อีกอันนึง นี่ก็ของฉัน ของฉันด้วย อร่อยจังเลย แนนซี่ เธอกินได้แล้วล่ะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฉันได้มันฝรั่งทอดสีฟ้าล่ะ ตอนนี้ได้เวลากินของอร่อย เออ อ๋อทำไมมันเผ็ดจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรสีเปลือกของฉันอร่อยมากๆด้วย อยากกินมากกว่านี้ โอ้แต่มันเผ็ด แต่ฉันหยุดไม่ได้เลยอะ
อืม
โอ้เผ็ดจังเลย เผ็ดเกินไปแล้ว โทษทีนะทุกคน แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้ไม่นะหลบแล้ว แนนซี่หยุดนะ อย่าเผาทุกอย่างที่นี่ โอ้แล้วทำไมฉันได้กลิ่นไม่ไหม้อะ โอ้ตัวฉันเองที่กำลังลุกเป็นไฟ ไม่ช่วยเธอเองนะโอ้ไฟดับแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ แนนซี่ยังลุกเป็นไฟอยู่เลยอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันมีถังน้ำอยู่ใต้เก้าอี้อยู่ แล้วก็มีน้ำเยอะมากด้วย มันน่าจะช่วยได้นะ โอ้ในที่สุด ใช่แล้ว มันน่ากลัวมากเลยอะ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้จะเผ็ดมากเกินไป แต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดเลย ฉันต้องรีบทำให้แห้ง เฮ้ยเรียบร้อย ตอนนี้แห้งแล้ว ขอบคุณนะที่ช่วย จิวตาเธอแล้ว ใช่แล้วล่ะ ยังเหลือหมากฝรั่งสีชมพูของฉันอยู่ฮับบ้าบ้านมันเริ่มเลย มันใหญ่มากๆเลย โอ้ ไปไกลแค่ไหนเนี่ย โอ้ช่างเถอะ รีบมาลองกันดีกว่า โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ตอนนี้จะกินให้หมดเลย โอ้โห จิวเธอกินได้เยอะแค่ไหนกันเนี่ย ฉันแค่ชอบหมากฝรั่งนะ เพราะงั้นฉันเคี้ยวได้ไม่อั้นเลย เอาล่ะเพื่อนๆ พร้อมเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเธอหรือยัง ตอนนี้ฉันจะเป่าแล้วนะ โอ้ไม่นะจิวหยุดเดี๋ยวนี้นะมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าโอ้ไม่นะ โอ้แตกเลยฉันขอโทษไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ ต้องเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าให้หมดซะก่อน โอ้จมูกของฉันเป็นอะไรไปเนี่ย มันเป็นสีชมพูงั้นเหรอใช่แล้วพวกเธอทั้งสีดำและก็สีฟ้าด้วยดูเหมือนจะเป็นผลข้างเคียงจากการกินอาหารสีเดียวกันล่ะงั้นไปกินของอร่อยกันต่อดีกว่า เอาล่ะตอนนี้มีของอร่อยมาแล้วมาตินได้เบอร์เกอร์สีดำ ส่วนแนนซี่ได้ไอศครีมสีฟ้าลูกใหญ่ส่วนจิลได้โดนัทสีชมพูอันเบ้อเริ่มเลยทุกอย่างดูน่ากินมากใครจะเริ่มก่อนนะใช่แล้วจิลเยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันจะกินของหวานแสนอร่อยอย่างรวดเร็ว มีดและก็ส้อมพร้อมแล้วตัดลงไปเลย โอ้ดูสิน่ากินมาก โอ้ใช่พวกเธอเชื่อฉันเถอะนี่มันอร่อยมากๆเลย และฉันก็ดีใจมากที่ทั้งหมดนี้เป็นของฉันล่ะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้วทุกคนโดนัทฉันกินหมดแล้วพวกเธอเริ่มได้แล้วล่ะ แนนซี่ฉันขอก่อนนะ ขอบคุณฉันหิวจะกินช้างมันมดได้แล้วเนี่ย
Mm.
ตอนนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วล่ะต้องใส่ถุงมือด้วยนะแต่ใส่ไม่ได้นะสิทำไมอะ โอ้โทษทีนะจิวฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เอาล่ะพร้อมแล้ว แต่ว่าจะกัดได้ยังไงมันใหญ่เกินไปอะ อืมหรือว่าด้านนี้ ไม่อะต้องคิดแล้ว ฉันอยากกินกาแฟล่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะแก้วกาแฟช่วยฉันตัดเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ๆให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ละ แบบนี้เลยมินิเบอร์เกอร์ ตอนนี้เราก็มาลองกันดีกว่า อืมใช่แล้วแถมยังกินได้สะดวกกว่าเดิมด้วยอร่อยมาก
Ooh, nice.
ตอนนี้จะทำเบอร์เกอร์เล็กๆให้ตัวเองอีก อืมสวยจัง หมดแล้วล่ะ โอ้มีติดอยู่ที่หน้าด้วยอะ เอาล่ะฉันอิ่มแล้วแนนซี่ปิดท้ายรอบนี้ด้วยไอศครีมของเธอเลย อ๋อได้เลยฉันว่าทางที่ดีที่สุดในการกินต้องกินด้วยช้อนแต่ว่าช้อนมันเล็กจิ๋วเกินไปนะสิ งั้นต้องหาอะไรที่ใหญ่กว่าเดิม
Huh?
อ๋อแบบนี้ละเหมาะเม้งเลย เอาล่ะโอ้ไม่นะมันหนักเกินไปล้มแล้ว โอ้พระเจ้าจบกันไอศครีมทั้งหมดกองอยู่ที่พื้นหมดเลยอะ อืมแต่อร่อยจังเลยอ๋อขอบคุณนะมาร์ติน
Thank you.
มามามาร์ตินหัวของเธอเป็นสีดำไปแล้วอะ ส่วนของเธอเป็นสีฟ้า จิวของเธอเป็นสีชมพูให้ตายเจ๋งไปเลย สาวๆอยากดูมายากลไหม มีนิ้วไม่มีนิ้ว เป็นไงล่ะตอนนี้ก็มีนิ้วเอาไม่มีนิ้วหายไปไหนอะกลับมานะ โอ้เราได้อาหารใหม่ที่มีสีเดียวกันอีกแล้วล่ะ ฉันได้ซูชิลูกตาพร้อมซอสน่ากินมาก ส่วนฉันได้คัพเค้กสีดำอันใหญ่ ส่วนฉันได้มาการองสีชมพูล่ะเจ๋งเป็นบ้าเลยแต่ว่ามันหนักมากฉันจะยกมัน เย้เอาไม่นะฉันจะล้มแล้วจับไว้โอ้ขอบคุณนะทุกคน ตอนนี้มาลองมาการองกันดีกว่า แต่ว่าจะกินจากตรงไหนอะ ใช่แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ การแปลงโฉมจากจิว หนูน้อยนักคาราเต้ ตอนนี้ฉันแสดงศิลปะต่อสู้ให้พวกเธอดูล่ะ อายะ พร้อมแล้ว ขอบคุณทุกคน
Thank you very much.
ตอนนี้เราสามารถลองมากรองสีชมพูได้แล้วล่ะ อืม อร่อยจังเลยอ่ะ โอ้ว้าวจิลฉันไม่รู้ว่าเธอชอบของหวานขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ของหวานจำเป็นสำหรับพละกำลังของฉันนะ ตอนนี้ก็คือผ้าไม้ตายของฉันเอง มากรองแตกเป็นสี่ชิ้นเลย แบบนี้สะดวกขึ้นเยอะ ตอนนี้ก็มากินต่อกันเลยดีกว่า จะกินให้หมดเลย เพราะมันหยุดไม่ได้แล้ว
Mm.
อืม อร่อยอย่างสุดท้าย ตอนนี้กลับไปเป็นจิวคนเดิม มาร์ติน กินคัพเค้กของเธอได้แล้วนะ เย้ ฉันพร้อมอยู่แล้วล่ะ งั้นเริ่มจากครีมก่อนละกัน อ๋อ เป็นไง อร่อยจังเลย เยี่ยมมากๆ สาวๆได้คิดอะไรกันอยู่นะ จะเกิดอะไรขึ้นจากนับสามเหรอ โอ้ มาร์ติน เธอโดนแกล้งซะแล้วล่ะ หน้าของเธอเป็นเป็นสีดำ หรือว่ามาจากครีมกันแน่นะ นี่มันตลกเลยนะ ตอนนี้ฉันสกปรกไปหมดเลยและคัพเค้กก็เละด้วย แต่ว่าครีมยังอร่อยอยู่ดี แต่ฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอก งั้นฉันจะลองฝึกวิธีการใช้ตะเกียบดู แบบนี้เหรอ
No.
หรือว่าจะเป็นแบบนี้อะ ถ้าแบบนี้ล่ะ
No.
ไม่เหรอ
Oh.
งั้นมาลองอีกครั้ง โอ้ช่างเถอะ จะลองวิธีของตัวเองแล้วกัน แบบนี้ใกล้แล้ว โอ้ไม่นะ หล่นเลยอ่ะ ไม่ใช้ตะเกียบดีกว่า กินด้วยมือดีที่สุดแล้ว โอ้ใช่ มันอร่อยมากๆเลย อร่อยจนต้องเลียนิ้ว มาร์ติน มีครีมอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
Ah.
โอ้เยี่ยมขอบคุณนะแม่จ๋า สวัสดี เธอชอบตาใหญ่ๆของฉันไหม ใช่ตลกมากเลยอะ แล้วก็เหลือแค่อันสุดท้ายแล้ว จะกินให้หมดเลย ฉันจะกินเยลลี่แยกกัน แล้วก็ตามด้วยตา โอ้โห ร่างกายของฉันมันกลายเป็นสีฟ้า ส่วนฉันเป็นสีดำ ส่วนจิวเป็นสีชมพูแล้ว เจ๋งไปเลย ครั้งนี้จิวได้พิซซ่าสีชมพูล่ะ ส่วนมาร์ตินได้บะหมี่สีดำ และแนนซี่ได้แพนเค้ก น่ารักมากๆเลย รีบลองกันดีกว่า น่ากินมากแล้วก็หอมด้วย อยากลองจากบลูเบอร์รี่ก่อนนะ ฉันชอบมันที่สุด ใช่แล้วล่ะ อร่อยมาก
Huh?
พวกเธออยากกินบลูเบอร์รี่งั้นเหรอ
Okay.
เอาก็ได้ จิวรับนะ โอ้ยัง มาร์ติน เอ้าเธอรับไม่ได้อะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว อร่อยจังเลย เล่นพอแล้วล่ะ ฉันอยากลองแพนเค้กเร็วๆแล้ว ดูสิฉันทำอะไรได้ เอาล่ะเธอชอบหน้ายิ้มไหม แล้วก็รับ ฉันรับได้ เหลืออันสุดท้ายแล้ว เอ้ยอะไรกันเนี่ยหน้าฉันตอนนี้ฉันทำอะไรให้เธอดู เธอชอบมันไหมอย่าโยนแพนเค้กใส่คนอื่นนะโทษทีนะมาตินไม่ได้ตั้งใจนะแล้วเธอหัวเราะอะไรล่ะ โอ้ใช่มาลองบะหมี่สีดำของฉันดีกว่า เอาล่ะมาลองกันเลย อร่อยจังฉันหิวจนพร้อมจะกินทุกอย่างในครั้งเดียวเลยล่ะ แบบนี้แหละดีขึ้นเยอะ และตอนนี้จะกินให้หมดนี่มันอร่อยมาก เป็นบะหมี่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลยล่ะ โอ้โหมาตินกินเร็วมากกินได้เยอะแค่ไหนกันนะ นี่มันเรื่องหมูหมูเลย เอาล่ะฉันกินทุกอย่างหมดแล้วเพราะงั้นจิวกินต่อ อ่ะ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างก่อนสิ โอ้ใช่แล้วไอเดียฉันตัดพิซซ่าวงกลมให้เป็นเหมือนงู และแน่นอนไม่มีใครเคยกินพิซซ่าแบบนี้มาก่อนแน่ๆนี่คือสิ่งที่ฉันคิดขึ้นมาเองนะ เอาล่ะตอนนี้ก็ลองได้แล้ว อืมพิซซ่าหน้าขนมหวานอร่อยจังเลยใช่แล้วดูเหมือนพิซซ่าหน้ามัชเมลโล่มันดีกว่าหน้าเปปเปอโรนี่ซิกนั่นเนี่ย ดูสิว่าฉันกินได้เร็วแค่ไหนเป็นพิซซ่าทำมาจากขนมมันอร่อยมากๆเลยล่ะโอ้โหแขนของฉันกลายเป็นสีชมพูแล้วด้วยเจ๋งจังเลย มาร์ตินของเราก็เหมือนกัน ทุกคนอาหารจานใหม่รอพวกเธออยู่นะ จิลได้ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ห่อใหญ่ส่วนมาร์ตินได้โค้กสีดำ แนนซี่ได้เยลลี่มนุษย์สีฟ้า ใครจะเป็นคนแรกล่ะ แนนซี่เร็วเข้า โอ้เยลลี่มนุษย์ไม่เคยกินมาก่อนเลย อร่อยมากโอ้และก็เปรี้ยวด้วย ฉันจะเอามันมาเรียงต่อกันแล้วก็ค่อยกิน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน และมนุษย์ตัวสุดท้าย โอ้ย เปรี้ยวจังเลย เจ๋งจิวต่อได้เลย เอาเยี่ยมมาลองป๊อกกี้แสนหวานของฉันกันดีกว่าแถมยังเป็นรสสตรอเบอรี่ด้วยนะ ของโปรดของฉันเลยหยุดไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็กินให้หมดเลย ตอนนี้เพิ่มน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่กันสักหน่อยดีกว่า โอ้ใช่อร่อยเกินบรรยาย หมดแล้วล่ะมาตินตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว เร็วเข้า โอ้เย่ตอนนี้จะได้ดื่มโค้กขวดใหญ่แล้วล่ะ แต่ฉันไม่ทันสังเกต โอ้โหมันคือเจลลี่ล่ะ เจ๋งไปเลย เราต้องรีบกินให้หมดทั้งหวานและก็อร่อย จิวมาแกล้งมาตินกันดีมะ เยี่ยมเลย เออเป็นไงล่ะ นี่สาวๆทำอะไรกันเนี่ยฉันจะอิ่มแล้วนะ โอ้ยฉันดื่มมากเกินไปแล้ว โอ้ย อิ่มมากเลยอะ มาร์ตินเธอกลายเป็นสีดำแล้ว ส่วนเธอเป็นสีชมพูทั้งตัว แนนซี่กลายเป็นสีฟ้าไปหมดเลยอะโอ้แนนซี่หายไปไหน จิล ทุกคนหายไปไหนกัน สวัสดีแนนซี่ และก็จิลด้วย
Hey.
และอย่าลืมมาร์ติน แล้วพวกเธอจะกลับเป็นร่างปกติได้ยังไงกันนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ในกล่องปฐมพยาบาลฉันมียาอยู่นะ ตอนนี้เรากินมันมันก็จะหายดี โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ว้าวเรากลับเป็นปกติแล้วล่ะ เจ๋ง ยินดีด้วยนะ เราผ่าน challenge นี้แล้วล่ะ เย้